Hello what's up guys กับผมเจค Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี่คืออะไรเอ่ยนั่นนั่นนั่นไม่ครับเราไม่ได้มารีวิวเรือนะครับ เรามารีวิวเจ้านี่เลย Astor ทู MK6 สำหรับ Astor ทู MK6 เป็นกิจกรรมฟรีกลางเดือนนี้นะครับ เจ้านี่ไง การล้อมดวงดาวเลเวลเลเวลสิบ สิบสาม ก็จะสามารถได้ Astor หก MK มาทำการโจมตีแบบรุนแรงได้เลย ความพิเศษของมันก็คือมันสามารถยิงได้ทั้งผิวน้ำใต้น้ำนะแถมการยิงเนี่ยจะเป็นการยิงข้ามสิ่งกีดขวางก็คือวิถีโค้งขึ้นฟ้าลงมาอีกทีหนึ่งนั่นเอง เป็นวิถีย้อยไหมเรียกว่าอะไรดี เออ ก็คือเอาง่ายๆว่าข้ามสิ่งกีดขวางเหมาะกับอะไรครับ เหมาะกับเรือที่เป็นเรือใหญ่อย่าง Battle Cruiser นะฮะ อย่าง Cruiser อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เอาไว้เล่นนั่นเอง หรือว่าเรือที่มีปืนใหญ่หลาย ๆ ลูกหลาย ๆ ชุด เจ้านี่ความพิเศษมันคือมันยิงลงใต้น้ำได้ด้วยไง คือถ้าพูดถึงการยิงใต้น้ำก็จะมีแค่ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ นะฮะที่เป็น missile ยิงใต้น้ำได้แต่ถ้าถามว่าเจ้านี่เก่งไหมก็ no ครับ no ไม่เท่ากับ Astor แน่นอน ส่วนความเร็วก็เร็วกว่าเจ้า เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ หน่อยหนึ่ง ความโหดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ลองยิงปืนสองกันเลย แตกเลยมั้งเนี่ย จริงด้วย อย่างนี้ทดสอบไม่ได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ missile เป็นวิธีโค้งอย่างนี้ ทุกอย่างโค้งหมดเลย ส่วน MANSUP ก็จะประมาณนี้นะครับ MANSUP tier สอง คล้ายๆกับ MANSUP อี อาร์ เลยอะ <laughs> และเพื่อเป็นการท้าทายในการเล่นนะครับ ก่อนออกรบเนี่ย ผมก็จะติดเป็นเจ้านี่นะครับ Mark Astor MK6 MANSUP อี อาร์ หนึ่ง แล้วก็ MANSUP tier สอง ไปอีกหนึ่งนะครับ เพื่อมันเป็นการโกงศัตรูหรือว่าคนดูนั่นเอง มาดูกันว่าผมจะสามารถโจมตีชนะศัตรูได้ไหม เราไปดู gameplay กันเลยฮะ ไปดูกัน เอาละครับ เซต Brazilian นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MANSUP อี อาร์ หรือ MANSUP หรือว่า MANSUP นะครับ เอาแล้วเจอคนไทยครับ ลุยครับ ทางผมเดินมาต้องเจอสามลำอย่างต่ำลุยต่อไม่รอแล้วนะเนี่ยเห็นแล้วหนึ่งลำ ใช่แน่ๆแล้วเราเดินนำหน้ามันเลย อุ้ยใครโผล่มาอย่างไงวะเนี่ย บักบักบัก บัก โอ้แล้วโผล่มาอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิครับ player โผล่มาอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิ missile เป็นล้านอ่ะ นายต้องเลือกเอาว่านายอยากโดนเบาๆหรือนายอยากโดนแรงๆ นายต้องเลือกเอาว่านายอยากโดนอะไรเบาๆหรือแรงๆ อยากโดนแรงก็จัดไปโอ้โหบาซิเลียนโหดจังวะ เก็บสามนะครับสามลำเสร็จเราหมด เฮ้ย ยังไงล่ะเนี่ย สามลำโดนผมเก็บหมดเลย อ๋อที่ผมมีเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะก็เลยเล่นง่ายหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยมีท้ายร้อยว่ะ เคลียร์เคลียร์งงเลย ไม่แฟร์ไหวเหรอฮะไม่แฟร์ไหวเหรอ ไม่แฟร์ไหวเหรอโอ้โห เคลียร์ไปหนึ่งนะครับเก็บตีโอ้โหผมเก็บไปสี่ และอีกลำหนึ่งมา คือยังไงอยากสนุกกับเรา ได้เลยแฟร์แล้วก็เสร็จฉันสิ โอ้โหโดนลาดลำสุดท้ายไปครับเพื่อนๆนี่ผมเก็บห้าแล้วเนี่ยโอ้โหเอ้ยโดนลาดลำสุดท้ายไปเจ๊งเลย ว้าววันนี้เจอคนครบครับเวลเท่ากันเลย ฝั่งเขามีคูเนซอฟนะฮะซึ่งโอ้ฝั่งเราได้เปรียบครับมีซุยคาคุครับ และเจ้าวาริแอกกับเล็กกราฟนี่น่าจะปวดหน้าดูเลย เดินหน้าลุยเลยดีกว่า เจอใครนะ ยิงเช็คไปก่อนเลย อ้าวเรียบร้อยเลยถ้างี้เสร็จฉัน ไม่ต้องหนีกันหลับไปให้หมด เอาไปแดก บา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 บไหลเป็นน้ำ แล้วสี่ป้อมรวมกันอ่ะโห ต้องยอมอ่ะ ฝั่งนู้นก็จะเอาว่ะ เอาวะเอาบ้าล่ะ เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าก่อนละกัน ไม่ไหว ยิงชุดใหญ่ไปกระพริบไปอีกเรายิงสูงได้นะครับได้เปรียบนะครับ ยังไม่จบให้กาแฟอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลุยต่อ เบ๊ หายไหมหายเลยโดนเก็บสามไหมครับ ตีเขา เดี๋ยวเราไปจัดการเครื่องบินก่อนเครื่องบินเขาเล่นเรา ยิงเช็คไปก่อนเลยว่าไงเจ้าซากเรือบรรทุกเครื่องบิน แป๊บโปร รอแป๊บอ้าวแฟร์ไปแล้วด้วยอย่างนี้เสร็จหมาเลยหมาเลย หมาเลยถ้าอย่างนี้หายเลยถ้าอย่างเงี้ย โดนคีลอฟเซตปีไป ไม่ไง นี่ไงโหนิวเคลียร์ว่ะเขาอยากแหลมนิวเคลียร์มาโชว์แล้วว่ะ เราต้องเก็บห้าโชว์เด็กๆหน่อยแล้ว ทำไมเรือฉันมีดอยอยู่ใช่ไหมล่ะนายสงสัยละสิ อือ อือหือแรงด้วยใจ เครื่องบินอะไรวะน่ะอือหืออย่างแรง ไม่ต้องแรงแล้วไปฝันหวานไส้หนู เอาไปฝันหวานไส้หนูเรียบร้อย กดเด็ก <laughs> โชว์ไปหนึ่งทีห้าลำหวานเจี๊ยบ มีคนเดินหน้าฝั่งนู้นมาเปิดปล่อยเลย ทำไรน้องอ้าวแฟร์อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับหมานเลย แฟร์อย่างนี้ก็หมานเลยหายเลยอย่างเงี้ย โหพวกยิงนิวเคลียร์ไม่หยุด ว่าไงพอเราย่อ หมานเลย จอดข้างๆเรือยอชต์ซะด้วย เออยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ แฟร์ดิ ไม่แฟร์วะ ไม่แฟร์หรอไม่แฟร์เหรอ take off มาแต่ไกลเลยอ้าวเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างนี้เอาเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนดีกว่า หมานเลยอย่างนี้ ไม่มีใครกันด้วย โดนเต็มเต็มเป็นแสน เหมือนเขาอยากจะโดนเราอะอะไรอะมาทำไม เออไม่มีบทก็ดีอยู่แล้วไม่เก็บตัวนะ โดนยิงเข้าไปครับเพื่อนๆโอ้โหหายวับไปหมดอะ สแปมแบบสูตรสแปมจัด หายเบิดเลยทีมเขา ผมใส่ต่อด้วย แฟร์ว่ะมันแฟร์ว่ะเฮ้ยนั่นแฟร์ทำไมอะ แฟร์ทำไมก่อน ยิงเช็คไปอีกทีนึง ยิงไปครับ อาวุธเราโหลดเร็วอยู่แล้ว โดนไม่ได้โดนไม่ได้ หายรูดหาย เรียบร้อย จริงๆมันก็โหดนะเนี่ยโอ้แล้วผมโดนล้านหมดเลยเก็บไปตั้งล้านห้าเนี่ยเฮ้ย เป็นยังไงบ้างครับหลังจากจบกันไปนะฮะสำหรับเกม Modern Warship โดยใช้ Astor ทู MK6 กับ MANSUP ER แล้วก็ MANSUP Tier สอง ไปโจมตีศัตรูผมบอกเลยว่ามันก็มีพิษสงอยู่เหมือนกันนะทำให้ผมเนี่ยพลิกแพลงในการเล่นได้เลยก็คือศัตรูกะไม่ถูกว่าเราจะปล่อย missile ตอนไหนยังไงเพราะว่าโดยรวมเนี่ย missile จะแต่ละอย่างจะโหลดไม่เท่ากันรวมทั้ง MK6 ที่ผมใช้ด้วยก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบความสนุกสนานในเกมไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเก็บนะเพราะว่ามันได้อาวุธที่ดีจริงๆส่วนระบบ rank มาแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมไปจอยระบบ rank กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนครับขอบคุณมากนะครับผมโชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ